สวัสดีครับพวกเรา BUS
Enchanted Fest make some noise! วันนี้พวกเรา BUS ก็มาหาทุกคนแล้วนะครับผมนี่เป็นยังไงครับ พวกเรามีอะไร
มี
มีอะไร
มีใจ
มีใจ
ผมว่าให้พี่รันพักก่อนดีกว่าเขาเต้นจนเขาหน้าม่วงนะครับ
แหมคุณก็เต้นจนปากฉีกเหมือนกันเลยคุณไทย
แหมคุณก็เต้นจนคุณแบบน่ารักอ่ะ
อย่าพูดนะ
เอามาแนะนำตัวดีกว่าครับทุกคน
มา
ฝั่งไหนก่อนฝั่งไหนก่อน
ฝั่งไหนก่อนครับ
ฝั่งผมนะ
ฝั่งมาร์คคริส
อ่ะมาร์คพูดแล้วมาร์คก่อนเลยฮะ
เอ้า สวัสดีครับมาร์คคริสครับ
สวัสดีครับ ทีครับ
สวัสดีครับ ไทยครับผม
สวัสดีครับอลันครับ สวัสดีครับผมเอครับ
สวัสดีครับ Jinwook ครับ
เมื่อคืนได้นอนมากจินวุค
ตาขอบตาดำมาก โอเค เมคอัพ
สวัสดีครับ Phutatchai ครับ
สวัสดีครับผมคอปเปอร์นะครับ
บอกชื่อครับผม สวัสดีครับผมฮาร์ทครับ
โอ้โห กลัวกลัวกลัว พงศาวดารนะ
อย่าไปนอนทับคีย์บอร์ดนะครับคุณอะ
สวัสดีครับเนคครับ
สวัสดีครับ Khunpol ครับ
สวัสดีครับผม Peemwasu ครับ ขำอะไรวะ
ครับผม
ครบละ
ครับผมก็ครบแล้วนะครับ
ฮะขอบคุณเลย
โอเคครับ ก็ก่อนอื่นอยากให้ทุกคนรู้ก่อนนะครับว่างานนี้มีธีมด้วยนะครับ ทุกคนรู้ไหม ธีมรู้ไหมว่าพวกเราคือธีมอะไร
ไม่เก่งยังเลย
เอาพูด
อะไรนะ
เก่งเก่งเก่งขออีกรอบขออีกรอบ
Inferno
Inferno Boys นะครับพวกเราคือทีม Inferno Boys ประมาณนี้ทีม
อ่า
Inferno Boys นะครับวันนี้แปลว่าอะไร
ภาษาไทยคืออะไรครับพี่
ก็ถ้าภาษาไทยก็แปลว่าเด็กนรกครับ
เฮ้ย เจนครับ ติดนรก
ก็ตรงตัวดีตรงตัว
ลองเต็ม
คือพวกเราเนี่ยอาจจะดูเป็นเด็กนรกในวันนี้นะครับ แต่ว่าความจริงพวกเรานี่เป็นเด็กน่ารักครับ
เฮ้ยน่ารักจังเลย มีเสียงกรี๊ดด้วยจังตอนแรกผมพวกเราลองทดลองเล่นมุกนี้ดู แล้วก็กำลังจะคิดกันว่าเอ้ยเล่นดีไหมวะ แต่ว่าจังเล่นสำเร็จครับก็
อ่า
ดีใจครับ ได้เสียงกรี๊ด
พวกเราน่ารักไหมครับ
แล้ว รักไหมครับ โอเค
ก็จะเห็นได้ว่าพวกเรามีแต่งมาเป็น feel ผีๆนิดนึงนะครับแต่ละคนก็จะมีคอนเซปต์รายคนที่ไม่เหมือนตัวนะครับ
อ่า
อย่างเช่น คุณ Jinwook นะครับเขาก็อาจจะแบบว่าซ้อมดึกไปหน่อย นอนน้อยอะไรเงี้ยครับ แต่ถ้าจะให้แต่งผีอาจจะไม่ถนัดนะครับ แต่ว่าถ้าจะให้แต่งงานนี่เรียกผมได้เสมอ
เบฟ เบฟขา
เบฟคุณเบฟ จะแต่งงานแล้วเหรอ
มุก
เขินจนหน้าม่วงเลยเนี่ย
แต่งหน้ามา
อ๋อ
ครับผม
ครับผมส่งต่อดีกว่าอ่ะ
ครับมุกเมื่อกี้ก็เป็นอีกมุกหนึ่งที่เราทดสอบกันว่า จะเล่นดีหรือไม่นะครับ
ครับ
แล้วก็สุดท้ายก็มีเสียงขำครับก็ดีใจ แล้วก็นี่เนี่ยเราพูดถึงเรื่องเด็กนรกนรกอะไรก็ตามแต่เราจะมาพูดถึงเพลงแล้วบ้างนะครับผมเพราะเรามาโชว์ร้องเพลง
ครับผม
โอเคก็เราจะบอกว่า เพลงที่เกี่ยวกับเด็กเนี่ยบัสก็มีนะครับผมที่กับเด็กเด็กนะแต่จะเป็นเด็กชายของพี่สาว
แต่
แต่ปกติเนี่ยเพลงนั้นเนี่ยพวกเราจะเด็กชายคนหนึ่งเนี่ยจะไปจีบพี่สาวแล้วจะผิดหวัง แต่วันนี้เด็กชายคนนั้นน่ะจะพาพี่สาวเนี่ย ไปทัวร์นรกกันครับ เพลงต่อไปนะผม ไปลงนรกซะเถอะ
คนละเพลง
หยอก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 เพลงต่อไปนะครับผม แค่น้องชายครับ